สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งเล้าไก่นะครับ ด้วยงบประมาณ 1,300 บาทนะครับ ก็คือค่าตะปู 400 นะครับ แล้วก็ค่าบานพับประตูเปิด 101 นะครับ เป็น 500 แล้วก็ค่าสังกะสี 800 นะครับ อันนี้ค่าสังกะสีเป็นสังกะสีบูชามาจากวัดนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะซื้อสังกะสีมือสองนะครับ ก็ถ้าซื้อสังกะสีมือสองก็จะมาหมดประมาณ 2,000 ครับ แต่อันนี้บูชามาได้ 800 บาทครับ เป็นสังกะสีวัดที่คุณภาพอย่างดีนะครับ วัดเพิ่นเปลี่ยนหลังคากุฏิใหม่นะครับ อันนี้เป็นเศษไม้ที่มาทำเล้าไก่นะครับ เป็นเศษไม้จากเหลือจากเฮ็ดเฮือนนะครับ ก็บ่ได้ซื้อนะครับ เศษไม้ครับ นี่ก็เป็นเล้านะครับ ก็ใช้เศษไม้แล้วก็ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่อยู่นานะครับ เอามาเป็นฝาแอ้มนะครับ วัสดุก็คือเป็นวัสดุที่เฮาหาได้นะครับ ผู้ใดบ่มีเศษไม้ก็อาจสิเอาไม้ไผ่ หรือไม้ยูคามาเฮ็ดก็ได้นะครับ เพื่อลดต้นทุนในการผลิตนะครับ ในการเฮ็ดเล้าไก่ เฮ็ดแบบง่ายๆ นะครับ ความกว้างของเล้าไก่ก็สิประมาณ ยาวนี่ประมาณ 6 เมตรนะครับ รวมกับที่ต่อทางหน้ากับทางหลังออกมา ความกว้างก็สิ 4 เมตรครับ อันนี้ก็สิพามาเบิ่งทางในนะครับ นี่ก็ทางในครับ กลางเว็นก็ปล่อยไก่ออกนะครับ กลางคืนก็ตอนแลงๆ ก็ให้อาหารในเล้านะครับ ก็ให้ไก่เข้ามากินในเล้าแล้วก็ปิดไว้นะครับ ให้นอนอยู่ในเล้านะครับ ตอนเช้าจั่งปล่อยนะครับ อันนี้ก็สิมีอยู่หกเจ็ดตัว ก็ถือว่าเล้าไก่นี่ก็ถือว่าขนาดใหญ่อยู่ครับ ก็ไก่อยู่ประมาณ 20-30 ตัวนะครับ แต่ว่าอยู่ในเล้าเดี๋ยวนี้ก็หกเจ็ดตัวครับ ไก่ ข้างๆ สังกะสีมันยาวสิตัดก็เสียดายนะครับ ก็เลยจ่งไว้ยาวๆ แบบนี้ก็สามารถขังไก่ได้อยู่ครับ เลี้ยงไก่ได้ข้างๆ ก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นไม้ฝาที่มาแอ้มครับ เป็นไม้เศษเหลือจากเฮ็ดเฮือนนะครับ ที่มันผุๆ นะครับ ที่มันใช้เฮ็ดเฮือนบ่ได้ก็เอามาแอ้มข้างเล้าไก่นะครับ เฮ็ดเล้าไก่เฮาก็หาวัสดุที่เฮามีนะครับ อาจจะเป็นไม้ไผ่ ไม้ยูคา หรือว่าเศษไม้ต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นสังกะสีเก่าๆนะครับ หรือว่าสังกะสีมือสองนะครับ ก็สิช่วยลดต้นทุนได้หลายครับ ก็ได้ประหยัดเงินไปหลายครับ อันนี้ก็เฮ็ดเอานะครับ บ่ได้จ่ายค่าแรงครับ พ่อกับอ้ายเพิ่นเฮ็ดสองคนครับ ก็บ่ได้เสียค่าแรง ก็ใช้งบประมาณ 1,300 นะครับ ซื้อเหล็กตะปูกับสังกะสีนะครับ สังกะสี 800 เหล็กตะปู 400 นะครับ ก็เฮ็ดแบบสิ่งที่เฮามีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้รับชมรับฟังเพียงแค่นี้นะครับ ฝากติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะมีคลิปใหม่ๆด้วยครับ ขอบคุณครับผม